ใช่
อืม
นี่เหมือนกับความเรื่องศรัทธาอาจารย์เคยเล่าให้ฟัง
ครับ
ศรัทธานี่สำคัญ มหาองค์หนึ่งท่าน บวช อยู่ในจนเป็นมหาอยู่ในกรุงเทพนี่แหละ
ครับ
ในเรื่องเล่าท่านเล่าให้ฟังนะ
ครับ
แล้วท่านก็บอกว่า เมื่อจบ จนเป็นมหาแล้วก็อยากจะธุดงค์อยากจะปฏิบัติบ้างเพราะที่ศึกษามาเนี่ยเป็นแค่ปริยัติ
ครับ ครับ
คือได้เรียนรู้อย่างเดียว
ครับ
ยังไม่เห็นผลอะไรเลย
ครับ
แม้แต่นั่งสมาธิก็ยังไม่เคย
ครับ
แต่ก็อยากจะไปปฏิบัติเพราะว่าคำสอนของพระพุทธเจ้า ศึกษาแล้วมันเป็นจริงตามนั้น นะ
ครับ
มันน่าจะมีอะไรที่แฝงอยู่นะ ตรงนี้ก็จะมีอาจจะมีกุศลเก่าดลจิตดลใจเนี่ย
อืม
ก็เลยคิดว่าเราจะไปที่ไหนดี ถ้าเราไปในถิ่นทุรกันดารเนี่ย มันก็จะลำบากแก่เรา
อืมห่วงความลำบากอืม
แต่ถ้าเรามีคาถาอาคมสมัยก่อนเนาะ
ครับ
แล้วก็ เสกข้าวกินได้
อืม
เราก็จะไม่ลำบาก
ครับ
ก็เลยว่ามีพระอาจารย์องค์อยู่ในป่า มีญาติโยมเคยเล่าให้ฟัง
ครับ
ว่ามีพระองค์หนึ่งอยู่ในป่า แล้วอยู่ในถิ่นทุรกันดารไม่มีบ้านคนเลยแต่ไม่รู้ว่าท่านฉันข้าวยังไงนะ
ครับ ครับ
แล้ว สังเกตไหมว่าท่าน มาฉันข้าวในท่านมีอะไร ผมว่าถ้าท่านน่าจะฉันใบไม้นะ
อืม
พระมหาก็คิดได้เลยว่า ยังไงยังไงพระอาจารย์นี้ต้องเสกใบไม้เป็นข้าว
ครับ
แล้วกินแล้วอยู่อย่างนั้นแน่นอนเลยก็ตั้งจิตตั้งใจเตรียมตัวเอาของเอาอะไรไปหาพระอาจารย์
อืม
คำว่าคาถาอาคมนี่นะครูบาอาจารย์ท่านก็สอน ไม่ต้องรู้คำแปลว่าไปตามนั้น แต่ถ้าการสวดมนต์การ ภาวนาการอะไรเนี่ย หรือการพิจารณาต้องรู้ท่านบอกนะ
อืม
ต้องรู้แม้กระทั่งคำแปล อนิจจาวัฏสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอเวลาสวดให้ผีเนี่ย
ครับ ครับ
อุปาทวยธรรมิโนมีความเกิดขึ้นเป็นเบื้องต้นเปลี่ยนแปลงในท่ามกลางและสลายไปในที่สุด
ครับ
สัพเพสัตตามรันติจะมลิงสุจะมริสเลสัตว์ทั้งหลายตายอยู่ด้วยสัตว์ทั้งหลายจะตายด้วย
ครับ
ตเทวหังมริสามิ
ครับ
แม้ตัวเราเองก็จะตายอย่างนั้นนั่นเทียว
อืม
นัตถิเมเอตสังสโย ความสงสัยในเรื่องตายนี้ย่อมไม่มีแก่เรา
ครับ
เนี่ยแต่ถ้าเราสวดได้แบบนกแก้วนกขุนทองเป็นยังไงแม่จ๋าหิวข้าวแม่จ๋าหิวข้าว
ครับ
เอาข้าวให้มันกินจนอิ่มแล้วแล้วก็มันก็ยังร้องอยู่แม่จ๋าหิวข้าวแม่จ๋าหิวข้าวเพราะมันไม่รู้ความหมาย
อืม ครับ
มันไม่รู้ความหมายคำว่าหิวข้าวคืออะไร
อืม ครับ
ทั้งที่มันกินไปแล้ว
อืม
นี่ครูบาอาจารย์ว่าอย่างนี้เรื่องนี้ก็เหมือนกัน
อืม
เรื่องคาถาอาคมเนี่ยบางอย่างไม่ควรแปลเขาเนี่ยมันไม่เหมือนกับตัวนั้นนะ
อ่า อืม
บางอย่างก็ไม่ต้องแปล มีจิตศรัทธามีความเชื่อ นะ
อืม
มีความเชื่อแน่วแน่ตามพระอาจารย์สอนนะ
อืม
นี่คาถานะเรื่องคาถาอาคมนะต้องได้ตามนั้น
ก็คือต้องศรัทธาครับ ครับ
เชื่อไม่เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งก็อีกอย่างอีกนะมันก็ลดน้อยถอยลงมาคาถาอาคมก็เริ่มเสื่อมคลายไปเรื่อยๆนะ
ครับ ครับอ๋อ
นี่ ทีนี้ ก็ประกาศ หลวงพ่อครับ ผมอยู่กับหลวงพ่อก็หลายอาทิตย์แล้ว คือมหาเนี่ยท่านเป็นคนที่มีความรู้เนาะ
ครับ
คือไปถึงก็บืมบามไปขอเลยท่านก็ไม่นี่ท่านก็อุปถากร
ครับ ครับ
หลวงพ่อก็เสกข้าวกินแล้วก็เอาเสกให้มหากินด้วย
อืม
ก็อยู่กับหลวงพ่อมาหลาย อาทิตย์แล้ว
ครับ
ก็เลยกราบหลวงพ่อครับ ผมอยาก จะได้คาถาเสกแบบหลวงพ่อเนี่ยเสกข้าวเสกใบไม้เป็นข้าวเนี่ย
อืม
หลวงพ่อช่วยสอนได้ไหม วันอังคารเดือน 5ที่ใกล้จะถึงเนี่ย
อืม
ค่อยมาเอา นะ
หลวงพ่อบอกงี้เลย
หลวงพ่อบอก
ครับ
มหาก็ตั้งใจจิตใจเหมือนกับนานรอนานๆมาก
ครับ
การทรมานคือการรอคอย คืออยากจะธุดงค์นะ
อืม ครับ
อยากจะออกธุดงค์นะ
อืม
รอผ่านวันเป็นคืนผ่านคืนเป็น หลายๆวันเข้ามา จนอาทิตย์ถึงวันนั้น
ครับ
มหาก็เก็บดอกไม้ธูปเทียนเอาดอกไม้ธูปเทียน ที่เตรียมมาไปถวายหลวงพ่อ แล้วก็ขอเรียนกับท่าน
ครับ
มหาฟังให้ดีนะ เราก็ฟังให้ดีเหมือนกันความเชื่อความศรัทธานะ มาฟังนะแล้วก็ว่า ไม่ต้องเขียน ไม่ต้องบันทึกว่าให้ได้กับปาก
อืม อืม
มันคาถาไม่ยาวหลวงพ่อบอก
ครับ ครับ
อิติปิโส อิติปิโส ภัคขวือ มองหน้าหลวงพ่อ อะไรนะหลวงพ่อ ภัคขวือ ถ้าหลวงพ่อว่าใหม่สิครับ อิติปิโสภัคขวือ หลวงพ่อจำผิดหรือเปล่า
อืมอืมมหาใช่ไหมอืม
ครับมหานะ
อืม
เอาขอถามหลวงพ่ออีกครั้งหนึ่งหลวงพ่อให้ พูดให้ฟังหน่อยนี่ อิติปิโสภัคขวือ มันไม่มีหลวงพ่อผมเรียนมาจนจบมหาเนี่ย
อืม
มีแต่อิติปิโสภควาอิติแปลว่าดังนี้ภควาแปลว่าพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น
อืม อืม
หลวงพ่อจักลังเลสงสัยความลังเลสงสัยเสกใบไม้ไม่ได้แล้วเขาเนี่ย
อืม
เสกใบไม้มันก็ไม่เป็นข้าวแล้วเพราะมันจิตมันที่ศรัทธาอยู่ตรงนั้นมันหายไป
อืม อืม
เริ่มหายไปความศักดิ์สิทธิ์มันเริ่มหนีแล้ว
อืม
มหาก็เสกไม่ได้เหมือนกัน
อืม
ในที่สุดสององค์ก็ต้องอุ้มบาตร ไป ตามบ้านตามเรือนแล้ว เพราะความเชื่อความศรัทธามันลดลงเหมือนกับครูบาอาจารย์ที่ท่าน
อืม
ทำไมคาถาอาคมทุกวันนี้มันเสื่อมลงเสื่อมลง
อืม
เพราะว่า ความเชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างอาจารย์เสกเป็นต่อเป็นแตนมีทั้งปีกมีทั้งอะไร ไอ้ คนที่สองมาเสกเป็นแต่ตัวไม่มีปีกนะ
มันบินไม่ได้
บินไม่ได้ นี่แหละมันก็เสื่อมมาเหมือนกับทุกวันเนี่ยมาเรื่อยๆ
ครับ
คาถาบางอักขระก็เพี้ยนไป
ครับ
จนในที่สุดก็เสื่อมไป
ครับ
นี่ครูบาอาจารย์ท่านเล่าให้ฟัง
อืม
หลังจากนั้นก็เข้า ธุดงค์ต่อ
ครับ
ในตาพระยาเนี่ย แต่ว่าวันที่จะไปขึ้นไปในเขานั้น อันนี้ข้ามไปทางตาพระยาแล้วนะ ข้ามจากบ้านบาลาเนี่ยไปตาพยาครับ
จากบาลเนะเพราะว่าบาลเนะมันจะไปโนนดินแดงโนนดินแดงแล้วก็ให้เข้าตาพระยา
ครับแต่พวกผมไม่เข้าโนนดินแดงตัดป่าไปเลย
อืม อ๋อมันจะมีเส้นทางหนึ่งที่เลี่ยง
ครับ
ขึ้นเนินตรงเนินโดนดินแดง
ครับ
เขาเรียกว่า เขาช่องตะโกนะครับ
ใช่ใช่
ถ้าเกิดเราขึ้นขับรถธรรมดาเนี่ยเขาช่องตะโกจะข้ามมายังตาพระยา
เออ แต่อ้อม
แต่
มันจะเป็นวงอ้อมมาอย่างนี้ไอ้ตัวนี้ตัดไปแค่นี้
อ่า ใช่ ครับ
เออ
แต่มันมีอีกทางหนึ่งซึ่งมันเป็นทางตะเข็บแนวตะเข็บชายแดนซึ่งทางนี้เป็นทางที่อันตรายมาก
ครับ
ปกติแล้วจะไม่มีคนเดินทางแม้แต่ ทหารเขาก็ไม่ไปเพราะว่ากับระเบิดเยอะมาก
ไม่ไป ระเบิดเยอะ
นะครับสมัยนั้นเนี่ยที่ผมจำได้ครับ
แล้ววันที่จะไปนั้นรู้สึกว่า
ครับ
ผู้หญิงไปเก็บเห็ดขาขาด
อ๋อไปเหยียบกับระเบิด
เออ เหยียบกับระเบิด
โอ้โห
ขาขาด
ครับ
แต่ว่าเมื่อเราตั้งใจแล้วสัจจะก็ต้องมี
ก็คือ ท่านเคยบอกอะเนาะ
ครับ
ว่าสัจจะบารมีหรือสัจจะอธิษฐานเนี่ย เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด
ครับ
ดังนั้นถ้าเราบอกว่าครั้งหนึ่งเคยท่านเคยเล่าบอกว่า จะไม่ขึ้นรถใช่ไหมพอเดินออกมารถมาจอดบอกว่าไปไหมผมจะไปเขาค้อพอดี
ครับ เออ
<laughs> ผมจะไปทางนั้นพอดีนะครับ
ครับ
ถ้าเราไปนั่นคือสัจจะเราจะหายไป
ครับ
สัจจะตัวนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ
สิ่งสำคัญที่สุดในชีวิต
ครับ ครับ
ความเป็นพระความเป็นฆราวาสได้หมด
ครับ
นะ
ครับ
สัจจะ
แล้วหลังจากอธิษฐานนะว่าจะเดินจากละหานทรายลัดเลาะไปตะเข็บแนวชายแดนไปตาพระยาแล้วเป็นไงบ้างครับ
ครับ ก็วันนั้นก็เดินไป เดิน เดินไปแต่เขาผู้หญิงลงไปแล้วเพราะผู้หญิงนั้นที่ว่าขาขาด
โอ้ ที่เดินไปก็ ข่าวผู้หญิงไปเก็บเห็ดนะชาวบ้านไปเก็บเห็ด
ครับ
โดนการระเบิดค้าขาด
ครับ
เพื่ออะไรผมมองว่านะ
ครับ
คงจะทดสอบบารมีเหมือนครั้งที่ท่านบอกว่าจะไม่ขึ้นรถนะ
เออ
เหมือนวันนั้นเลยนะถ้าจำไม่ผิดนะ
ใช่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 น่าจะใช่
เนี่ยถ้าผมประมาณว่าเหมือนท่านเล่าให้ฟังตั้งแต่ตอนแรกๆนะครับ
ครับ ครับ
คือเขาจะมาทดสอบความกล้าของเราก่อนว่าเนี่ยเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ยังจะมีสัจจะที่จะเดินไปไหม
ครับ
นะครับครับแล้วยังไงจะ
ก็ไป ไปกับ โยมก็ไปด้วยอันเนี้ยช
ครั่บ
วงนี้โยมไปด้วยมานพโยมมันชื่อมานพ
ไปกี่คนครับ ครับ
หลวงพี่ อาจารย์สนัน
ครับ
แล้วก็อาจารย์สมชายและผม
ครับ ครับ
นะแล้วก็คนชื่อนพมานพเนี่ย
ครับ
กับชื่อออสอีกคนหนึ่งนะ ไปค้นหาถ้ำ
โอ
คิดว่าพอลงไปแล้ว
้
ช่วงเนี้ย ขึ้นมาจากทางบ้านโคละกา
ครับ
บ้านโคละกาที่ตาพระยานะ
ครับ
ขึ้นมาจากโคกบ้านปราสาทตัด เส้นนั้นจะมาโคละกาโคละกานี่จะมีพ่อใหญ่คนหนึ่งที่
ครับ
รู้จักกัน
ครับ
คือจะไปหาที่บำเพ็ญ
อ่ากะว่าจะไปหาที่บำเพ็ญเพราะว่าสถานที่แห่งนั้นมันเป็นป่า
ว่าจะ ครับ
สมัยก่อนเนี่ย
ครับ
20-30 ปีที่แล้วเนี่ยโอ้โหคนยังไม่เที่ยวเลยสัตว์มีแต่สัตว์ป่า
ครับมีแต่สัตว์ป่า
สัตว์ช้างมีแต่อะไรทั้งนั้นเลยครับ
ครับ ก็ วันนั้น รู้สึกว่า โยมเขาจะมาเอาลงมาเอาเสบียง มานพไอ้นพชื่อนพ
อืม ครับ
นพออดเขาลงมาเอาเสบียงก็เลยเขาไม่มีเพื่อน
ครับ
ให้ผมลงไปเป็นเพื่อน
ครับ
ลงจากเขานะ
โอ้ลงจากภูเขามา
ครับ พอขากลับมันก็หลายกิโลนะมันก็มืด
ครับ
มันมืด ผมมีไม้เท้าไม่ใช่มันก็ไม่เชิงไม้เท้าเราคนไม้ไผ่อะ
ครับ
มาไว้ เดินตามทาง
ครับ
ปรากฏว่า พอแทงไม้ลงเสียงมันกุ๊บ มันกับมีอะไรมันวุบผลักเราอะ
อืม
เราก็เซออกมามาชนกับไอ้ นบ
อืม
ทีนี้ก็นบส่องดูสิอะไร ใครชน ปรากฏว่าไม่มีอะไรใครมาชนหรอกแต่ว่ามันเป็นงูขวางอยู่ตรงนู้น
ครับ เหรอ เออเหรอ
ที่เราจะก้าวไปเนี่ยเหยียบแน่
ครับ
แต่มันเหมือนคนมากระแทกเราเนี่ย
อืม เออคือไม่ให้เราไปเหยียบงู
ไม่ให้เราก้าวต่อ
อ่าครับ
พอส่องไฟไปงู นบเลยเอาไม้เคาะเคาะเคาะมันก็หนีไป
ครับ
มันเดินมาอีก ทีนี้รู้สึกว่าจะหลงทางเนี่ยครับเนี่ย
อืม
เพราะว่ามันมืดมันทางมันเป็นอย่างเงี้ยทางสัตว์ป่าด้วย
ครับ ครับ
มันไม่ เป็นทางแบบไปตามบ้านเราเหมือนอย่างนี้เนาะ
เพราะว่าสมัยก่อนนะคือเขาเรียกว่าทางสัตว์ที่มันเดิน
ครับ ครับ
ครับ
ออกไปตาแดงตาเขียวเงี้ย
นะ
เป็นพวกทั้งเม่นทั้งพวกอะไรไม่รู้สัตว์อะไรบ้างก็ไม่รู้
เยอะแยะเลยใช่ไหม
ครับ
สัตว์ป่า
สัตว์ป่าทีนี้ มันไม่มีแค่นั้นเนี่ย
อืม
เราขึ้นเขาเนี่ยมันเอียงนะตรงนั้นที่เราเดินอ่ะมันเอียง
ครับ ครับ ครับ
ไอ้แสงอะไรไม่รู้ว้าวขึ้น
เหรอ เอ๊ะ
ใกล้ๆนี่แหละ
อืม
ไอ้น้องไอออน ตึงเลยไปไม่เป็นอ่ะ
ครับ
คนยืนแบบว่า
จังงังเลย
เหมือนกับมนต์สะกดอ่ะ
ครับ
ไอ้เราก็ เหมือนกันตึงกันพอเรานึกได้เรามีไม้เท้านี่
อ่า อ่า
โอ้วูบขึ้นมาอีก ถ้าเป็นผีถ้ามึงไม่หนีกูตีนะ
อ่า <chuckles> เพราะเราก็นึกว่าเรามาเดินธุดงค์เราเป็นพระด้วยใช่ไหมเราก็เลยอ่าอ่า
เราก็ ผมวูบขึ้นมาอีกแล้วก็ฟาดเลย
อ่า
ผมฟาดก็หายไป ไอ้พวกนั้นก็ได้สติ
อืม อ่า
คราวนี้จับ
จับ
ชายจีวรแล้วไม่ห่าง
<laughs>
ลงไปไม่ได้เข้าไปหาไม่ได้นอนเลยไม่ได้นอนกับ พวกพระที่ท่านอยู่ก่อนที่ท่านเข้าไปก่อน
อ่าฮะ
นอนอยู่ตามโขดหิน
เพราะว่าไปยังไม่ถึง
ไปไม่ถึง
มันหลงทาง
มันหลงทาง นอนจ้อง
<chuckles>
ดีไอ้พวกนั้นมันอยู่ใกล้เรามีจีวรใช่ไหมก็ให้มันห่มมันคุมจีวรมันใหญ่
อ่า อ่า อืม
คุมพวกมันหมด
อ่าได้ชายผ้าจีวรเลยใช่ไหม
ก็ค่อยยังชั่วเลย ครับ
โอ้โหอันนี้ก็เป็นประสบการณ์ที่ค่อนข้างที่จะแบบ เนี่ย
ทีนี้ตอนเช้ามาโอ้ยจำทางได้แล้วเรามาตรงนี้มีซับน้ำซับ
อืม ครับ
ต้องแยกขึ้นทางนี้ถึงจะถูก
ครับ
เพราะว่าแยกขึ้นไปก็ไปเจอพวกพระ พระก็ว่า มันตรงนู้นน่ะ พานบอกเมื่อวานเนี่ย
ครับ
ที่พวกท่านลงไปแล้วพานผ่านมาทางเนี้ยเขาบอกว่าตรงนู้นน่ะมีถ้ำ
อืม ครับ
ไปดูสิ ผมก็ไอ้นบเนี่ยก็ไปไอ้สองคน
ครับ
ไอ้นบไปดูที่นี่นี่น่าจะมีถ้ำนั่นนี่
ครับ
มันเป็นก้อนหินสองก้อนคล้ายๆ ตรงที่คล้ายๆคนเหยียบได้เหมือนกับเรานั่งลง
ครับ ครับ
บนฐานส้วม
ครับ
แล้วไอ้นบก็เล่นมุดหัวเข้าไปก่อนเลย
ครับ
ส่องดูปลาเขาเม่นเป็นฝูงเลย
โดนแล้ว
<laughs> วิ่งสวนออกมามันร้อง
โอ้โห
ร้องสุดเสียงว่าเม่นมันจะออกหมด
อ่า
<laughs> มันจะถอดหัวมาก็ไม่ได้นะหัวก็ติดหินอยู่ <laughs> โอ้โอ้เม่นไปหมดมันหงายหลังมันเอาหัวออกได้มันหงายหลัง โอ้ได้บีบออกกัน
เกือบตายใช่ไหม โอ้โหดีนะมันไม่เอา ไอ้ขนเม่นปักกัน เต็มหัวเลยนะ
โอ้จังขนาดเลย
อืม อืมอืมอืม
แล้วก็ถ้ำเลยขึ้นไปอีกถ้ำหนึ่ง ถ้ำนี้มีเรื่องเล่าที่ว่า เจ้าของถ้ำเป็นผู้หญิงไปเข้าฝันคนบ้านโคลกา ว่า ทองที่แกเอาไว้อะ
อืม
ให้แกมาเอา
อืม
เพราะว่าฉันขี้เกียจรักษาแล้วให้มาเอา
อ๋อก็คือตั้งแต่สมัยอดีตชาติที่เขา
ครับตั้งแต่ สมัยอดีตชาตินั่นแหละ
ที่เจ้าของเขาอะเอาไว้ตรงถ้ำนี้
ครับเจ้าของเขา ครับ
แต่ก็มีคนเฝ้ามีผีเฝ้าอยู่
มีผีเฝ้าให้
แล้วก็ไปเข้าบ้านโคกละกากับถ้ำนี้ไกลกันขนาดไหนเนี่ย
ประมาณ15 กิโล
อ๋อแต่ไปเข้าฝันคนนั้นใช่ไหมครับให้มาเอา
ครับ ครับ ครับ
ครับแล้วเป็นไงบ้างครับ
แต่พอไปถึงตีนเขาต้องเดินอย่างเดียวนะครับเนี่ย
อ่า
มันไม่ได้ขึ้นขี่รถอะไรไปได้นะ
เพราะว่ามันต้องปีนเขาไปใช่ไหม
ครับ พอ พวกนี้ก็ไอ้นี่ก็เลยชวนเพื่อน
ครับ
ตอนนั้นก็รู้ชื่ออยู่ตอนนี้จำไม่ได้
ครับ
นานแล้ว เขาก็ขึ้นไปก็ไป บอกตามที่ผีบอก
อืม
เพราะว่าถ้ำนี้พวกพรานก็เข้าไปอยู่เยอะแยะ
ครับ
แต่เขาพวกพรานมันไม่เห็น
แต่เขาก็ไม่เจอ
ไม่เจอ
เพราะว่าเขาไม่ใช่เจ้าของ
ครับ
นะถ้ามองดู
ผีบอกว่ามันอยู่ในซอกหินตรงนี้ตรงนี้
เหรอ
ไปถึงไอ้คนที่มันฝันก็ไปแกะเอาเลย
เหรอ
ได้ทองมา3 เส้นในกระปุกเก่าโบราณใน มันคล้ายๆกระปุกแต่ว่ามันเป็นดิน
อืม
มันเป็นที่ครอบดินมีฝาปิดพร้อม
เหรอ
นะ นั่นแหละก็เอา ทีนี้ก็เอาให้เพื่อนลงไปก่อน
อ่า
ยังโลภอยู่ยังหาอีก
อ่าฮะ
<laughs> ต้องมีอีกแหละนะในเมื่อมีตรงนี้เพื่อนไอ้เพื่อนอีกคนหนึ่งมันสายถามใช่ไหม
อ่า ครับ
อีก2 คนเนี่ยไอ้เพื่อนไอ้คนที่2นึงก็ช่วยบอกว่ามันต้องมีอีก
อ่า
เพราะว่า สังเกตดูแล้วถ้าคนเอามาไว้อย่างเนี้ย ไม่ใช่ต้องไม่ได้มากลุ่มเดียวแน่นอนที่มาอยู่ถ้ำนี้มันต้องมีหลายกลุ่มต้องฝังเอาไว้หลายกลุ่มก็เลยพากันซอกหาไปก่อน
อ่า อืม
อีกคนหนึ่งมันเอาลงไป
อืม
ไอ้นี่ก็ขี้เหล้าสักหน่อย
อืม
เอาไปพอดีมีคนจากกรุงเทพนี่เนี่ยขึ้นไป
ครับ
แล้วไปเจอก็ขอซื้อ
อืม
20,000หรือเท่าไหร่นี่แหละ3 เส้นนั่นแล้วก็ไม่ใช่เส้นเล็กด้วยแล้วก็มีจี้โบราณด้วย
โอ้โห ครับ
ทั้ง3 เส้นนั่น
อืม
โอ้ย ผมรู้ว่าเขาขายได้เป็นแสนแล้วมั้ง
ครับ เพราะมันเป็นความโบราณนะมันน่าจะแพงอยู่แล้ว
ของโบราณยังขึ้นเฉียวเลย
อืม อืม
ขนาดกระปุกอะไรพวกเนี้ย แล้วก็ ปรากฏว่าไม่ได้หรอกแต่พวกนั้นก็ลงไป ด่ากันกับเพื่อน <laughs> 20,000แบ่งกัน
อ๋อ
ผมก็ไปภาวนาแถวนั้นกลางคืน
อืม
ผมกลัวมัน บีบบังคับเนี่ยคือตรงไหนมันคนตายมากๆหรือว่ามีผีมีอะไร มันจะภาวนาสงบเร็วมาก
มันยิ่งจะมีสมาธิใช่ไหม
ครับมันยิ่งมีสงบ
เพราะมันไม่ไปไหนเลย
ไม่ไปไหนไม่ได้คิดไปหาผู้หญิงคนนั้นไม่ได้คิดไปหา
อ่า
ที่อาหารอร่อยลงน้ำชงน้ำชาไม่เคยไม่คิดไปไหนเลย
คิดแต่ว่า
คิดอยู่บริเวณแถวนั้นแหละขอแค่
มันจะมาเมื่อไหร่ใช่ไหมเออ
เพียงแต่เรา หาอุบายใด
อืม
ที่จะตะล่อมจิตเข้ามาสู่กาย
อืม
แล้วก็สู่ลมหายใจได้ เพียงแค่นั้นก็สงบแล้ว
อืม แล้วเทคนิคอย่างเงี้ยที่ ท่านเดินธุดงค์มาเยอะเนี่ยท่านใช้อะไรครับตรงเนี้ย
ครับ
อาจจะเป็นวิทยาทานได้สำหรับผู้ชมหรือ ผู้ฟังที่อยากจะทำสมาธิให้ได้
ครับ
บอกท่านบอกว่า สถานที่ใดที่ทำให้เรากลัวมากที่สุด เป็นสถานที่ที่ทำให้เราจิตสงบมากที่สุด
ครับ
ใช่ไหมครับ ในประสบการณ์ตรงนี้อยากให้ท่านลองเล่าหน่อยครับแล้วก็แชร์ประสบการณ์นะครับ
มันมีหลายแบบนะครับ
ครับ
ใช้ได้หลายอย่างเลย
ครับ
มันแล้วแต่เหตุด้วยบางครั้งมันฟุ้งซ่านมันไม่สงบมันฟุ้งซ่านมากๆเนี่ย เราจะทำยังไง
ครับ
มันอยากคิดหรือ
อืม
เมื่ออยากคิด นะ ก็เหมือนกับเราเนี่ยไม่อยากอยู่กับที่ก็ต้องให้มันเดินนะ
อืม
เดินได้ไหน เราก็ใช้ความคิดเดินไปในธรรม พิจารณาไปเลยไม่ต้องพูดอะไร
ปล่อยมันไปปล่อยแต่เราก็ตามมันไป
ปล่อยมันไป อันนี้ยังไม่ปล่อยตอนแรกเนี่ยยังไม่ปล่อย
นะอ่า
คือพิจารณาอนิจจาวัฏสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอมันไม่เที่ยงยังไงมันตั้งอยู่ยังไงมันเกิดขึ้นยังไงมันดับไปยังไงคือให้มันคิดหาเรื่องไปเรื่อยๆถ้าคิดอย่างนี้แล้ว
อืม อืม ครับ
มันยังอยากจะไปอีก
ครับ ครับ
มันไม่สงบมันไม่เอามันวุ่นวายเหลือเกิน แป๊บเดียวมันก็คิดเป็นเรื่องอื่นแล้ว
ครับ
ทีนี้ท่านปล่อยมันเลยอย่างนั้น แสดงมันยังไม่พร้อมดูมัน
ครับ ครับ
ลองดูสิแกจะไปคิดเรื่องอะไรเอาสาวๆไหม คิดเรื่องสาวๆไหม
อืม
เอาคิดสิ พอบอกว่าไม่คิดมันหยุดไอ้พวกเนี้ย
อืม เอออ๋อ
เฮ้ย ทางนู้นบ้านนู้นไปบิณฑบาตเมื่อเช้านี่ ใส่บาตรสวยนะไปคิดไปดิ
อืม
บอกมาเลยยุต่อเลยทีมร่างทรงเลย
อืม